ทำอย่างไรเมื่อเป็นโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดเฉียบพลัน โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมีสาเหตุมาจากการที่หลอดเลือดในสมองตีบ หลอดเลือดในสมองอุดตัน ยิ่งปล่อยไว้นาน สมองยิ่งขาดเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เกิดภาวะเนื้อเยื่อในสมองตาย ทำให้เกิดอาการผิดปกติทางระบบประสาทขึ้นทันทีทันใด ได้แก่ อาการปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ได้ หรือพูดไม่ชัด เมื่อพบคนที่มีอาการผิดปกติดังกล่าว สิ่งที่ต้องรีบทำคือ เรียกรถฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า หรือญาตินำส่งโรงพยาบาลทันที ผู้ป่วยจะได้รับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง หากไม่มีภาวะเลือดออกในสมอง ผู้ป่วยจะได้รับยาละลายลิ่มเลือด ซึ่งมีรายละเอียดของการให้ยาดังต่อไปนี้ ควรให้ยาละลายลิ่มเลือดในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองภายใน สี่ชั่วโมง สามสิบ นาที จะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสฟื้นตัวจากความพิการสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับยาประมาณร้อยละสามสิบ
ภาวะแทรกซ้อนที่อาจพบได้จากการให้ยาละลายลิ่มเลือด คือภาวะเลือดออกในสมองจากการให้ยา ซึ่งพบได้ เจ็ด คนใน หนึ่งร้อย คน และพบอัตราการเสียชีวิตได้เพียง หนึ่ง คนใน หนึ่งร้อย คน
หากผู้ป่วยและญาติเข้าใจรายละเอียดและข้อบ่งชี้ของการรักษาดังกล่าวจากแพทย์และพยาบาลแล้ว ขอให้ลงนามในเอกสารยินยอมรับการรักษาตามแบบฟอร์มของโรงพยาบาล เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที และมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคน้อยที่สุด
ทุกนาทีคือชีวิต เร็วก็รอด ปลอดอัมพาต